โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ลพบุรีแจ้งเตือนประชาชนหลังมีการระบายน้ำจากเจ้าพระยาผ่านคลองชัยนาทป่าสักเพิ่มสูงขึ้นตามแผนการระบายน้ำแบบก้างปลาของกรมชลประทานออกฝั่งซ้ายเพื่อตัดยอดน้ำของเจ้าพระยา ลพบุรีแจ้งเตือนประชาชนที่พักอาศัยอยู่ริมคลองชัยนาทป่าสักเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่อำเภอท่าวุ้งอำเภอเมืองลพบุรีหลังประตูระบายน้ำมโนรมในอัตรา 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นมาและมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำบางโฉมศรีตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเข้าสู่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีอีกด้านตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เพื่อเป็นการตัดยอดน้ำแก้ปัญหาระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงขึ้นลงสู่ทุ่งท่าวุ้งและทุ่งบ้านหมี่เนื้อที่กว่า 200,000 ไร่ผ่านคลองชลประทานชัยนาทป่าสักและแม่น้ำลพบุรีซึ่งเป็นแผนการระบายน้ำแบบก้างปลาของกรมชลประทานซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในคลองชลประทานชัยนาทป่าสักซึ่งมีระยะทาง 134 กิโลเมตรมีระดับน้ำที่สูงขึ้นจากเดิมอีก 20-30 เซนติเมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงยกของขึ้นที่สูงดูแลกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุและให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ด้านนายองค์อาจแสนอุบลผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำจังหวัดลพบุรีเขื่อนเจ้าพระยามีการปรับเพิ่มการระบายน้ำแบบก้างปลาออกด้านฝั่งซ้ายผ่านประตูระบายน้ำมโนรมในอัตรา 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งนี้คลองชัยนาทป่าสักมีศักยภาพในการรับน้ำอยู่ที่ 140 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งปัจจุบันรองรับน้ำอยู่ที่ 240 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อลดการแบกรับภาระในความเสี่ยงของคันดินกันน้ำตลอดคลองชัยนาทป่าสักจึงต้องมีการระบายน้ำลงสู่ทุ่งฝั่งขวาของคลองชัยนาทป่าสักโดยได้มีการพูดคุยและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งสำนักงานชลประทานที่ 10 จะบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดโดยขอให้ประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมรับมือและแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่รับทราบโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหมู่บ้านในพื้นที่ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเสียงตามสายเพื่อแจ้งเตือนและสร้างการรับรู้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถรับมือสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีและลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นให้น้อยที่สุดขณะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 9.75 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 95.81% โดยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ปรับลดการระบายน้ำในช่วงนี้ให้เหลือ 136.07 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือ 11.75 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อเป็นการตัดยอดน้ำในแม่น้ำป่าสักตอนล่างให้ไปสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยาได้น้อยลง
ก็คือเรื่องของการตัดยอดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ก็คือที่ประตูน้ำ มโนลมนะครับ เป็นประตูน้ำที่ระบายรับน้ำเข้าที่คลองชัยนาทป่าสัก ซึ่งมีความยาวอยู่ประมาณ 134 กิโลเมตรนะครับ จากต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ เรามีการรับน้ำเข้าอยู่ที่ 180 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขยับขึ้นมานะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีแผนที่จะรับน้ำเข้าที่ 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็จะมีแนวทางดำเนินการคือรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งหมดนะครับ ตามความยาวทั้งหมดตามแล้วก็คลองสายซอยต่างๆนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวแล้วเสร็จนะครับรองรับการระบายน้ำอยู่ประมาณ 250,000 ไร่นะครับ ซึ่งก็เราจะระบายน้ำเข้าไปนะครับ ถือเป็นน้ำที่จะเข้าทุ่งนาเป็นใช้ในการเตรียมแปลงด้วยนะครับ ประมาณ 20-30 เซนก็จะทำให้สามารถระบายน้ำผ่านคลองชัยนาทป่าสักแล้วกระจายสู่ระบบชลประทานและพื้นที่ชลประทานเนี่ยได้ประมาณ 80-100 ล้านนะครับ ก็จะเป็นการลดภาระ การแบกรับของคลองชัยนาทป่าสักไม่ให้ มีความเสี่ยงมากจนเกินไป ซึ่งคลองชัยนาทป่าสักเราเนี่ยมีอัตราการรับน้ำเต็มศักยภาพอยู่ที่ 140 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันเป็น240 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วในส่วนที่2นะครับของสำนักงานชลประทานที่ 10 ที่เราบริหารจัดการก็คือการตัดยอดน้ำด้านท้ายเพื่อไม่ให้มาสมทบ กับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ก็คือแม่น้ำป่าสัก นะครับ ปัจจุบันเรามี อัตราการระบายที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เราอยู่ที่ 136 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่เป็นโหมดเก็บกักแล้วนะครับ เพื่อที่จะลดอิทธิพลการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำป่าสัก นะครับ ผ่านที่เขื่อนพระราม 6นะครับ เขื่อนพระราม 6 ปัจจุบันเรามีการระบายอยู่ที่ประมาณ 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็จะทำให้มวลน้ำนะครับ ไหลลงมาสมทบแม่น้ำป่าสักมาลงเจ้าพระยานี่น้อยลงทำให้ไม่เกิดผลกระทบในการที่จะมีอิทธิพลการระบายของเจ้าพระยายากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งอยู่ตอนล่างของสำนักงานชลประทานที่ 10 ที่เราบริหารจัดการครับ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ใน
ครับจากแนวทางการดำเนินการดังกล่าวนะครับ เราก็มีได้การแจ้งเตือนผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ถึงสิ่งที่เราดำเนินการว่าอาจจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นในคลองชัยนาทป่าสักประมาณ 20-30 เซนติเมตรก็อาจจะทำให้กระทบกับบ้านเรือนประชาชนบริเวณตามแนวคลองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีการแจ้งเตือนผ่านจังหวัดแล้วแล้วก็ปภ.จังหวัดผ่าน cell broadcast ต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนนะครับติดตามข่าวสารผ่านทาง Facebook หรือทางช่องทางของกรมชลประทานหรือสำนักงานชลประทานที่ 10 นะครับหากมีเหตุเกิดผลกระทบบริเวณใดก็ขอให้แจ้ง สำนักงานชลประทานที่ 10 นะครับตามที่เราให้เบอร์ติดต่อไว้พร้อมที่จะเข้ารับ พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือตามสถานการณ์วิกฤตครับผม
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบ 5 ประจำจังหวัดลพบุรี มิสเตอร์โทนี่รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด